อยากให้พูดถึงการจัดงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ การจัดงานของดิฉันดรนวรัตน์จงสวัสดิ์ชัยค่ะเป็นประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย วันนี้เป็นวันครบรอบ สามสิบ ปี ของการก่อตั้งสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย แล้วก็ดิฉันก็ได้มีการแจกประวัติและหนังสือ และผลงานของสภาอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยนะคะก็อยากจะให้ท่านลงข่าวให้พวกเรา แล้วก็ขอเรียนขอแนะนำประธานสภาอุตสาหกรรม เอ๊ะประธานสภานายจ้างทุกสภานะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ไม่ต้องแนะนำตัว
แนะนำนะคะ
ไม่ต้อง
ค่ะ สภานายจ้างทั้งหมดเรามีสิบหกสภานะคะ และวันนี้เนี่ยเราเห็นพ้องร่วมกันที่จะมาแถลงข่าวเรื่องการคัดค้านนโยบาย ขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาททั่วประเทศไทยค่ะ เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ พวกเราเห็นว่าเป็นการปรับที่สูงเกินความจำเป็น และเป็นปัจจัยลบที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศการลงทุนของประเทศไทย เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยปัจจุบันยังมีปัญหาและมีปัจจัยหลายอย่าง ซึ่งมันมีความผันผวนเช่นค่าเงินบาทค่าพลังงานตลอดจนการกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศ ผลกระทบดังกล่าวเนี่ยทำให้การแข่งขันในเชิง ความสามารถของประเทศไทยลดน้อยถอยลงนะคะงั้นมันก็เป็นปัญหาให้ เอส เอ็ม อี ของประเทศไทยเรานั้นยากที่จะสามารถคงอยู่ต่อไปได้หากขึ้น สี่ร้อย บาททั่วประเทศไทย นะคะงั้นเนี่ย เหตุผลของการที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเราได้แจกลิฟเล็ตไปในข่าวทั้งหมดแล้วนะคะก็ถ้าท่านมีคำถามอะไรก็เรียนเชิญค่ะ
อาจจะมีการนำหนังสือยื่นคัดค้านยังไงยังไงอย่างไรบ้าง
ค่ะเราก็จะยื่นต่อท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะคะ
จากนี้จะจะเอ่อต้องการที่จะสื่อสารอะไรเพิ่มเติมถึงเอ่อในส่วนของแรงงานที่กำลังรับชมอยู่บ้างไหมคะว่าทำไมเราจึงคัดค้าน
ก็ต้องเข้าต้องท่านต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งค่ะว่าวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจของประเทศเราไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ที่มันอยู่ในขาขึ้นนะคะ เศรษฐกิจโลกก็ดีก็ไม่ใช่ขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการค้าในขณะนี้ค่อนข้างที่จะลำบากต้องบอกอย่างนี้และคราวนี้เนี่ยเชิงความสามารถในเชิงการแข่งขันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือใหญ่ๆก็ดีท่านก็เห็นอยู่ว่าทุกวันนี้เราประสบปัญหา หลายๆโรงงานที่ปิด ปิดเพราะอะไรคะเพราะไม่สามารถที่จะทนต่อการขาดทุนได้ เพราะต้นทุนแรงงานมันสูงขึ้นเพราะปัจจัยค่าไฟก็สูงขึ้นค่าพลังงานก็สูงขึ้น ทุกอย่างสูงขึ้นทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายเราก็ไม่ได้ขายเพิ่มขึ้นท่านจะเห็นว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย การส่งออกเราเนี่ยติดลบไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นทรายที่บอกแล้วว่าว่าสภาวะการส่งออกเศรษฐกิจของประเทศอยู่ในสภาพเช่นไรฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังเห็นด้วยว่า เราสนับสนุนในเรื่องของการ ใช้ปรับค่าแรงโดยใช้ทักษะฝีมือแรงงานมากกว่า นะคะเราสนับสนุนเรื่องนี้ค่ะแต่ละอุตสาหกรรมนั้นก็มีการ ปรับระดับทักษะความสามารถในเชิงแต่ละอุตสาหกรรมของตัวเองอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยการที่จะขึ้น ค่าแรงแบบนี้เนี่ยมันจะสะท้อนถึง productivity ของอุตสาหกรรมมากกว่าการที่ไปขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น flat rate ทั้งหมดทั่วประเทศไทยนะคะเพราะการขึ้นอันนี้เนี่ยมันไม่ได้สะท้อนถึง productivity ของประเทศเราเลย ค่ะแต่กลายเป็นภาระหรือ burden ให้กับผู้ประกอบการเนี่ยที่ต้องแบกรับเอาไว้โดยที่ไม่มีผลผลอะไร productivity ที่เพิ่มขึ้นอันนั้นมันจะทำให้ผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้ ค่ะ
อันนี้จะมีในเรื่องของการหารือหรือว่าประชุมในเรื่องของภาคเอกชนเพิ่มเติมการหาทางออกร่วมกัน
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเรายึดตามมาตรา แปดสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันควรจะไปตามขั้นตอนซึ่งมีเรามีไตรภาคีซึ่งเป็นองค์กรอิสระ ในการที่จะมาพิจารณาตามความสามารถของผู้ประกอบการว่าเขาสามารถที่จะจ่ายได้แค่ไหน แล้วปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดมีอะไรบ้างที่เราควรเอามาวิเคราะห์เพราะต้องใช้ข้อมูลในเชิงสถิติเอามา ร่วมด้วยนะคะงั้นเนี่ยก็อยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผ่านไตรภาคีและก็เป็นองค์กรอิสระที่เขาสามารถ คิดตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของนายจ้างและลูกจ้าง วันนี้เนี่ยถ้าเราผลักดันในสิ่งที่เกินความจำเป็น มันจะเกิดผลกระทบในแง่ลบ แง่ลบอย่างไรคะเพราะถ้าอุตสาหกรรมอยู่ไม่ได้เนี่ยคนที่เดือดร้อนที่สุดคือลูกจ้างเรานะคะ ฝากท่านผู้สื่อข่าวทุกๆท่านด้วยค่ะ
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปไว้